สวัสดีครับพบกับผมเทศศักดิ์จิมกิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกเหนีวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเพื่อไทยตอนนี้ก็มีการพูดถึงว่าเพื่อไทยจะโดนยุบตกลยุบการเมืองจะเปลี่ยนหมอดูฮะมากันเป็นรลัวเลยทีเดียวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และสังเคราะห์กันเือ กดดันให้คุณปูอัดลาออกจากสสพักเก้าไกลตรงนี้มีแนวคิด้บ้าไหมครับผมไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ด้วยกันครับเพราะว่าก็ไม่ขอพูดเรื่องนี้กับครับมีการเทียบมาตรฐานระหว่างพี่ปูอัดกับคุณเตอร์ครับที่ก่อนหน้านี้เมาแล้วขับแล้วมีการลาออกเลยอันนี้รุนแรงกว่าด้วยทําไมถึงทำไมถึงแบบไม่ลาออกมีการตั้งคําถามในสังคม ผมผมขออนุญาตผมขออนุญาตไม่ตอบเรื่องนี้ดีกว่าครับเรามั่นใจว่าจะคนแรงเสียบทานทั้งในพักและก็ในสังคมได้ใช่ไหมคะหลักจากก็หลังจากนี้ก็เป็นอยากให้ทุกท่านลองดูตามเอกสารครับที่ชี้แจงไปเรื่องอื่นผมอาจจะขอยังการการแถลงวามันคเป็นมาไม่เคยร่วมกับเ่นใจใดเลยใช่ไหมคะไม่เคยมีสัมพันธ์อะไรสัมนันธ์เขมากกว่าการที่แจกแจกะต้องกอควานใช่ไหมคะก็เบื้องต้นขอให้เอกสารทุกท่านไปดูดีกว่าครับเรื่องเรื่องอื่นให้เป็นในส่วนของกกตที่กำลังจะเรียบขวดไปสอบ กรกตมีการเรียกไปหรือยังยังครับการแถลงในวันนี้เกิดขึ้นเพราะพรรคไปคาสั่งของก้าไกลหรือว่าตั้งใจจะแถลงอยู่แล้วส่วนส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งทั้งสส่วนครับทั้งสส่วนคืออันนี้เป็นการแถลงชี้แจงหรือว่าต้องการขอตทษตามเงื่อนไขของพรรคะคะอนะครับอันนี้เป็นการแถลงชี้แจงหรือเป็นการขอตทษตามเงื่อนไขของพรรคอะคะทั้งสองประเด็นทั้งสองประเด็นครับก็คือยืนยันเดินหน้าทำหน้าที่สสต่อไปไม่ลาออกแน่นอน ก็ในส่วนของของการลาออกนั้นตอนนี้ก็อย่างที่ทราบเหมือนที่ผมได้ชี้แจงไปกับพ,พี่น้องทุกคนนะครับว่ามีบางท่านไปร้องผมที่กะกะตแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในกรบวานที่กะกะตจะโทรมาเรียกผมไปสอบสวนเพราะฉะนั้นผมขอพูดอีกหนึ่งครั้งเหมือนที่พูดในวันนั้นครับว่าเมื่อกะกกตนะครับตรวจสอบถ้าผมบริสุทธิ์ก็ต้องว่าไปตามบริสุทธิ์แต่ถ้าผมผิดนะครับถ้าผมผิด อ,อ,อย่างสิ้นสุดข้อสงสัยในการพิจารณาตรงนี้ผมก็พร้อมที่จะพิจารณาลาออกจากพักครเก้าไกลครับมีการั<า>กกกตไหมกกตกลุ่มน,นี้นะครับพี่น้องครับเขาอยู่มาแปดปีแล้วนะแปดปีไม่ต่างจากศารอันหนึ่งนะครับที่นับหนึ่งถึงแปดยังนับผิดเลยเด็กนะครับสามสี่ขวดยังนับหนึ่งถึงแปดยังนับถูกต้องใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ กกตกลุ่มนี้ก็มาจากคอสชถามเลยครับว่าคิดว่ากกตจะได้รับเป็นเปธรรมไหมผมก็มองว่าก็ท่านก็มีความเป็นธรรมในส่วนเดินในฐานะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเข้าสู่กระบวนการนี้ครับเพื่อให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมจริงๆไม่ให้เป็นข้อละหาของพรรคแล้วก็ของผู้น้องเรียนที่รู้สึกว่าจะจะจะไม่รู้สึกว่าวินัยของพรรคนะครับดพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศจริงนะครับแล้วก็ถือว่าขัดต่อ วินัยของพักขั้นร้าแรงและขัดต่ออุดมการและคุณค่าของพักซึ่งโทษสูงสุดสำหรับกรณีนี้นะครับก็จะเป็นการให้พ้นจากสมาชิกพ,พักโทษรองลงมาก็คือตัดสิทธิทพึงมีทั้งหมดแล้วก็คาดโทษนะครับนะตามแต่กรณีนะครับก็ผลการลงมตินะครับของที่ประชุมร่วมระหว่างคณะกรรมการบริหารพักและสสของพักก็ออกมานะครับว่า ในกรณีของคุณวุฒิพงษ์ทองเหลานะครับสอสอปราจีนบุรีเนี่ยนะครับมติของที่ประชุมร่วมก็ให้ขับออกจากการเป็นสมาชิกพักเก้าไก่นะครับส่วนอีกหนึ่งกรณีก็คือกรณีคุณชัยยัมพวานนะครับต้องบอกว่ามีพฤติกรรมนใดๆอีกนะครับที่เป็นลักษณะเข้าข่ายคุกคามทางเพศจะต้องขับให้จะต้องให้พ้นจาก สมาชิกพักนะครับนอกจากนี้ที่ประชุมร่วมของกรกร,รมการบริหารพักและสอสอของพักเก้าไกลยังเห็นว่านะครับคุณชยยมพวานจะต้องออกมายอมรับผิดไม่ยินดีที่จะขอโทษต่อผู้เสียหายและสังคมที่ประชุมของสอสอและกรรมการบริหารพักก็จะประชุมกันใหม่เพื่อมีมติขับออกจากการเป็นสมาชิกพักน,นี้ก็เป็นมติต้องยืนบนหลักอย่างนี้ก่อนนะครับทั้งกรรมการวินัยของพักทั้งกรรมการบริหารพัก และที่ประชุมร่วมระหว่างสสและกรรมการมหานพักเห็นตรงกันว่ามีพฤติการคุกคามทางเพศจริงและขัดต่อวินัยพักขั้นร้ายแรงนะครับเพียงแต่ว่าขั้นร้ายแรงเนี่ยจะมีมาตรการในการลงโทษหลายระับการลงดาบของถึงเวลาตรวจสอบคนอื่นนะครับทุกอย่างจะต้องโปร่งใสจะตรวจสอบงบสถาบันบ้างจะตรวจสอบงบกลาโหมบ้างจะตรวจสอบทหารบ้าง ตรวจสอบคนนู้นตรวจสอบคนนี้ใช้คําพูดเลยว่าว่าทุกอย่างจะต้องโปร่งใสแต่พอถึงเวลาที่สังคมทวงถามถึงใครคือ22สสนะฮะที่ลงมติโหวตไม่ให้คุณปูอัดเนี่ยถูกขับออกจากพักกับบอกว่าอย่าล่าแม่มดเออนี่เป็นไงล่ะครับตักกัดของพักคนรุ่นใหม่มันจริงไหมครับ ที่ข่าวมันมีออกมาว่าสสมงคนนะฮะที่ออกมาโพสต์ด่าคุณปูอักหรือแม้กระทั่งตั้งโปรไฟล์ภาพเป็นสีดําเนี่ยแต่จริงแล้วก็เป็นคนที่โหวตนม่ให้ขับคุณปูอักสอสอที่คุกคามทางเพศออกจากพักอย่างนี้เขาเรียกว่าเล่นไพ่สองหน้าถ้าตรวจสอบไม่ได้นะครับแล้วจะมีพักก้าวไกลไปทําไมครับคํานี้คุณเคยพูดใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องเป็นที่วิจารณ์อย่างหนักเลยนะฮะเมื่อผู้ช่วยอุโสนะฮะของคุณตศออปูอัดเนี่ยได้ออกมาพูดทํานองที่ว่าทั้ง3ท่านที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยจริงๆแล้วแอบชอบตัวสสนะครับแต่ที่ออกมาร้องเรียนหรือมาดิสเครดิตกันแบบนี้เพราะว่าไม่สมหวังคือ <c ười> <c ười> เหมือนกับแบบว่าก็ฉันชอบสสคนนี้แล้วสสไม่เล่นด้วยชันก็เลยมาดิสเครดิตนะครับ แต่ไม่มีใช้การใช้คำว่าก็ยังรอยหน้ารอยตาอยู่ได้ปกติอันนี้ผมคิดว่าทั้งตัวคุณผู้ช่วยสสนะฮะแล้วคุณปุอัดนั่งไปนั่งคุยทําความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าสรุปจากสิ่งที่ท่านผู้ช่วยพูดแบบนี้กับในวันที่คุณปุอัดแถลงคําขอโทษเนี่ยผมมองดูแล้วว่าจริงๆเหมือนกับทางคุณเนี่ยไม่ได้รู้สึกเสียใจหรืออะไรเลยนะฮะมันยิ่งเป็นการตอบย้ําว่าพักการเมืองพักนี้ มีแต่ของปลอมนะครับหมอดูก็มากันแบบรัวๆนะฮนะก็ยืนยันว่าปีใหม่ปี67จะเดิดเกิดแดนสีวิลไล,ลอีกคนนึงก็พูดลักษณะเดียวกันนะก็บอกว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรัฐบาลเศรษฐาทวีสินอยู่ได้ไม่นานปี67ก็จะเกิดแดนสีวิลไลเกิดขึ้นคนจะถึงเวลาที่คนไม่ดีจะต้องยุติแล้วในสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในขณะที่นายสามารถเจนชัยจิตวณิชอดีต ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่านะครับฟันธงนะชัวก้าวไกลถูกยุบพักแตกพิกขั้วของรัฐบาลนะฮะสามารถก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าสถานการณ์การเมืองหลังวันที่15พฤศจิกายยนนี้การเมืองไทยจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน เพราะวันที่15พฤศจิกาสารธรรมนูนจะมีคำพิพากษาตัดสินคดีถือหุ้นไอทีวีของพิธาลิมจินรัตอดีตหัวหน้าพรรคเก้าไกลนะฮะรวมทั้งเอามาตรา1-2มาเป็นนโยบายในการหาเสียงตามรมัฐธรรมนูนนะนะฮะ,นะฮะมั่นใจว่าทั้ง2ประเด็นจะส่งผลทำให้ค้าเก้าไกลถูกยุบอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา1-2ของคนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้เพราะถึงอย่างไรสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องอยู่เหนือการเมืองมาโดยตลอดตั้งแต่รัฐมนูล ะะกฎหมายฉบับแรกปี2475สามารถยังวิเคราะห์การเมืองได้ว่าหลังมีการยุคพักก้าวไกลสมาชิกเสียงจะแตกออกเป็นหลายฝ่ายเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแยง้งนะะในพักเกิดขึ้นหลายครั้งโดยเฉพาะการประชุมพักครั้งล่าสุดที่มีมติขับสอสปราจินบุรีแต่ไม่ขับสอสกรุงเทพมหานครที่มีคดีคุกคามทางเพศทำให้สฝ่ายนะะเกิดสองมตรฐาน จะเกิดความขัดแย้งจนกระทั่งเป็นที่มาของสัญญาณจอดำจากสสหญิงในหลายคนนะครับจนวนเหล่านี้เชื่อมั่นว่าจากนี้พักเก้าไกลเสียงจะแตกอย่างแน่นอนทั้งยังมีการล่าชื่อให้เปิดชื่อคนอุ้มสสกทมด้วยนะครับนี่คือความขัดแย้งถ้ายุบพักเก้าไกลจะไม่เหมือนภาพการยุบพักอนาคตใหม่ในอดีตเพราะวันนั้นสสส่วนมาก เขาเดินตามไปพักก้าวไกลหมดแต่วันนี้1 5อเสียงผมมั่นใจว่าไม่ถึง60%ที่จะตามนายสุภชัยตุรานทนนะครับหรือแกนนำแถว3ในพักที่ก่อตั้งใหม่นะนายสามารถกล่าวแบบนั้นสามารถยังย้ำว่าที่ผ่านมาก้าวไกลซึ่งมีเสียงมากข้างมากถึง151เสียงกลับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการตรวจสอบ,บรัฐบาลแต่ แม้แต่น้อยนะครับทั้งการอภิปรายทั่วไปอภิปรายไม่ไว้วางใจและการยื่นถอดถอนนายกมรมตรีที่ไม่ได้ดําเนินการใดๆทั้งสิน้นฉะนั้นเวลานี้มองได้ว่าพรรคก้าไกลไม่มีเอกภาพนะครับผลการเปลี่ยนคััวรัฐบาลหลังกลางเดือนนี้แน่นะครับขอผมขอจำลองสถานการณ์ว่าถ้าสอสอเดิน จะเดินออกไปพักอื่นแน่ผมคิดว่าเหลือแค่70คนก็พอถ้าเดินไปพักอนาคตไกลนะฮะจับมือพักพลังประชารัฐซึ่งมี40เสียงรวมเป็น110เสียงวันนี้ภูมิใจไทยเองก็กไม่แฮปปี้กับรัฐบาลจะได้เห็นหลายกรณีเกิดขึ้นมีสอสอภูมิใจไทยออกมาถล่มรัฐบาลทั้งเรื่องเงินดิจยเต้าทั้งเรื่องค้านหมอชุรนาน ถ้าพรคภูมิใจไทยถอนออก71เสียง110เสียงบวก71เสียงเป็น181เสียงเอาประชาธิปัตย์มา25เสียงรวมไทยสร้างชาติ37เสียงชาติไทยพัฒนา10เสียงรวม253เสียงก็เป็นรัฐบาลได้แล้วฉะนั้น15พฤศจิก,กาย,ยนมันจะเป็นการเปลี่ยนการเมืองหรือไม่จะปรับคอรมอเปลี่ยนนายกหรือไม่ต้องจับตาหลัง15พฤศจิก,กาย,ยนไปแล้วการเมืองจะเปลี่ยนแน่นอน สามารถบอกแบบนั้นก็เป็นมุมมองของนักการเมืองที่เอาปรากฏการณ์มาทําการบเกรอะน์นจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าก็เขาบอกถ้ายุบคักเก้าไกลก็เป็นแบบนี้เอ๊ะมันอาจจะไม่ยุบพักเก้าไกลอย่างเดียวมั้งนะผมว่านะไม่รู้ผมจะถูกหรือเปล่านะถ้าสมมตนินะพิธาสารมั่นใจมาก,กว่าผิดสารในพักการทำงาน พิธานี่ถ้าจะไม่หลอดละแล้วพักการเมืองเนี่ยปรากฏว่านโยบายของพักซึ่งทุกคนทําเหมือนกันเนก็ทําความผิดเหมือนกันคงไม่ใช่มีการยุบพักคคงจะเกี่ยวข้องกับประดาสอสในพักด้วยถ้าไอ้ร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบเอดเสียงมันหายไปอ่ะวุ้บทั้งหมดมันจะเกิดอะไรขึ้นหนึ่งก้าวไกลก็จะไปตั้งพักการเมืองใหม่อ่าเป็นก้าวหน้า ขึ้นมาสมมุตินะก้าวหน้าขึ้นมาถนะ้า,าหายวุไปพอจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่กกตก็ยืนยันว่าใช้หลักเกณฑ์เดิมคนที่มีอยู่เดิมก็กลับมาลงสมัครเลือกตั้งได้แต่คนที่มีอยู่เก่าแล้วขอไปคนสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยทำไม่ได้ก็หมายความว่าก้าวไกลหรือไปตั้งชื่อใหม่ว่าก้าวหน้าก็ศูนย์พันก็ทําอะไรไม่ได้แล้วนะจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นความผิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะโปรดฟังคาพูดผมให้ดีนะเป็นความผิดของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ปล่อยให้มีการตั้งพรรคการเมืองโดยไม่มีการตรวจสอบประวัติพฤติกรรมและการกระทําทั้งที่รัฐมนูรเขียนไว้แล้วนะพฤติกรรมการกระทําของคนที่มาขอจดตั้งพรรคการเมืองทํามันง่ายจนเกินไปเราก็ต้องมีการตั้งยุบตั้งยุบตั้งยุบงี้ไปเรื่อย ในประเทศจีนนะฮะม็อบล่มเหลืองเนี่ยไปขอให้มีตาการตั้งพรรคการเมืองคณะกรรมการการเลือกตั้งจีนไม่ให้ตั้งเลยนะของฮ่องกงไม่ให้ตั้งเลยทั้งที่จีนปกฮ่องกงปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ระบอบคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเขาไม่ให้ตั้งเลยนะเขาไม่ตั้งเลยแต่กกตของประเทศไทยให้ตั้งอแปลกนะ มันก็เริ่มต้นจุดผิดพลาดของคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนนะซึ่งผมว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งท่านทงพิรณาะท่านก็เป็นผู้บุโสทั้งนั้นนะที่ผมพูดได้เต็มปากเพราะไอ้แก้ไขด้านนูนรอบหลังหลังยาคุณมีชัยเนี่ยผมมีส่วนแก้ด้วยแล้วผมเข้าใจเจตนารมณ์ของผู้แก้ซึ่งหนึ่งนั้นคือผู้ผมนะผมเลยพูดเต็มปากผมไม่มีชีวิตอยู่นะอีกท่านหนึ่งท่านเสียชีวิตไปละคือท่านไกสอนตันดีพงศ์นะครับผมจึงพูดได้เต็มปากว่า รัฐมนูลเขียนไว้ให้แล้วและได้มีการออกเป็นกฎหมายลูกแล้วแต่ท่านก็ยังคงปล่อยให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาอีกปัญหาซ้ำๆเลยเกิดขึ้นคนเขียนจิตนาไม่ต้องการให้เกิดแบบนี้อีกเพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในการยุบพรรคไทยลักไทยนะพลังประชาชนแล้วก็ต้องมารูปอีกแล้วก็มีการตั้งกันใหม่พวกเดียวกันตั้งพวกเดียกันย้าย,ย,ายไปย,ย้ายมา ซึ่งมันไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรกับประเทศเอาละนั่นคือสิ่งแรกที่ผมอยากจะเรียนสิ่งที่สองสามารถเขาบอกว่ายุบพักเก้าไกลเสร็จนะฮะคนของพักเก้าไกลก็จะแตกไปอยู่พักนั้นแตกไปอยู่พักนี้เขาเอาสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วมาวิเคราะห์ซึ่งการวิเคราะห์สนะดังกล่าวมีทั้งถูกและมีทั้งผิดแต่โดยส่วนใหญ่มันจะผิดมากกว่ามันจะถูกเพราะหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ย เขาจะไม่เดินยุทธศาสตร์การเมืองให้เหมือนเดิมวิธีเดิมเพราะผลจะออกมาเป็นเหมือนเดิมเขาจะไม่ทํากันคนโงน่ท่านนี้ทาคนฉลาดาก็ไม่ทํากันนะครับและผมเรียนทุนส่วนเนี่ยใจเย็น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 นี่เย็นนี่เข้าใจเขาว่าใจเย็นของผมแล้วยังเห็นพฤติกรรมของการกระทําของนักการเมืองและพรรคการเมืองแล้วยังจมแจ้งแดงแจ๋ยัง ต้องเป็นรัฐบาลต้องเป็นให้ได้คนรุ่นใหม่ต้องมาเป็นวันนี้เป็นไงแชกันเองซัดกันเองเปิดโปงเงินเองทุกอย่างปรากฏให้ประชาชนเห็นเชิงประจักษ์เฮ้เฮเฮไปไหนหมดล่ะต้องล้มการปกครองต้องเปลี่ยนกษัตริย์โอ้ยพวกเขาต้องใหญ่กว่าพระมหากษัตริย์วันนี้เป็นไงโดนไปพันกว่าคดี ติดคุกกันไปครึ่งหนึ่งไม่รอดไม่รับการประกันตัวผู้บงการเดินขึ้นศาลเดินขึ้นศาลเข้าคุกเข้าตารางไปแน้วจับปล่อยสาวผู้บงการกําลังแผงลิ์ตอนนี้ไม่มีการจับปล่อยแล้วสาวผู้บงการอย่างเดียวเข้าคุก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 อย่างเดียว ถามว่าจะเป็นอย่างที่สามารถบอกไหมอายุบก้าไกลเสร็จไอดเดียมันจะแตกไปซ้ายไปขวาผมว่าในข้อที่จริงเนี่ยประการแรกคือเขาทำความผิดหรือเปล่าเขาทุกทุกคนเนี่ยไอร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนเขาก็ทำความผิดไหมถ้าเขาไม่กระทำามาผิดก็รอดไปแต่เขากระทำความผิดชฉพาะพักพักก็โดนไป แต่ถ้าทุกคนยืนยันนโยบายเหมือนกันร้อยห้าสิบเอ็ดคนทุกคนก็ต้องได้รับผลกรรมเหมือนกันได้รับผลกรรมเหมือนกันในรัฐมนตรีรัศศรีกราศสองพันหาร้อยหไม่ใช่จบแค่ว่าเออพ้นจากตำแหน่งทูนตระสิทธิ์การการเหมือนไม่ใช่นะฮะติดคุกทั้งร้อยห้าสิบเอ็ดคนเพราะรู้อยู่แล้วว่าการกระทำดังกล่าวมันผิดยังเจตนากระทำความผิด ซึ่งมันเขียนได้หมดแล้วในทัานนูนเนี่ยไปอ่านดูพิธาที่โดนคดีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าถือครองหุ้นเป็นสอสมาแล้ว4ปีรู้อยู่แล้วว่าการถือครองหุ้นสื่อผิดกฎหมายก็ยังมาถือครองการเอาผิดพิธามันต้องอ้มอมแบบผิดตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะซึ่งเป็นสิทธิ์ของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งสามารถฟ้องสู่ศาลได้ และที่สําคัญก็คือว่าอํานาจนี้พ้นจากตําแหน่งมาแล้วก็สามารถฟ้องร้องและศาลสามารถเอาผิดได้เพราะเขียนปลายเปิดไว้ในธํามน,นูนแก้128มาตรานหลังจากคุณมีชัยหรือชุพันธ์ได้เขียนออกมาแล้ว นี่คือสิ่งที่ประชาชนคนไทยควรจะรู้เพราะมีเจตนาที่จะเอาผิดกับนักการเมืองและพักการเมืองที่เข้ามาเพื่อต้องการโกงกินทุจริตก็เริ่มต้นมันเริ่มต้นจากตัวมันเองมียังทุจริตนับประสาอะไรจะไม่มาทุจริตประเทศชาติที่จะมาปกครองคนไทย63 64ล้านคนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้อยู่ที่ศาลนะนะครับไกลที่อยากจะไปตั้งพักการเมืองใหม่เข้ามาก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะถ้าหนีทะเลไปทะเลมาผลที่ออกมาเป็นอย่างไรผมว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกอกอตอเนี่ยต้องคิดให้ดีนะว่าปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆได้อย่างไร ท้งที่เขียนตำหนิไปแล้วไม่ไม่รู้มาตตาไหนไปเปิดอ่านดูไปเปิดอ่านดูนะกฎหมายลูกไปยังไงนะรอบนี้ที่เกิดขึ้นก็คงจะเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดตัวแปรต้นมาจากพลเอกประยุทธ์ทีม่มอบอำนาจให้เขามันมีปืนก็ให้เขาไม่มีระเบิดก็ให้เขาไม่มีรถถังให้เขาไม่มีอาวุธนิวเคลียสก็ให้เขาทุกอย่างก็วนกลับมาที่เดิม ถ้าเป็นอดีตที่ผ่านมาวันนี้เวลานี้เฉลี่ยประมาณ10ปีก็เกิดการรัฐบาลไมเรียบร้อยแล้วแต่โชคดีคนที่เขาสังเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์เอาผลการวิจัยตลอด90ปีทั่วโลกมาทำการยืนยันในวิธีการแก้รัฐหานต้องแก้วิธีนี้คือต้องยึดหลักนิติรัฐและยึดหลักนิติธรรม โดยมีการตั้งองค์กรใหม่เพิ่มขึ้นมาเรียกว่าองค์กรอิสระโดยเอาสารและอาการออกจากนากาออกากักการเมืองออกจากพรรคการเมืองออกจากการเมืองเพื่อให้เป็นอิสระในการพิภากษาอัดถกดีให้เกิดความยุติธรรมเพื่อประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้นะคะตื่นเถิชาวไทยอย่าลับไนลุ่มลงชาจะเรื่องดำรง เราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายันลุ่มล้มเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทยตื่นเถิ

ครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาพื่กันให้กลับมารองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมารวมใจกันกลับมาทําประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทําให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพองถ้าเขกาว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลายชาว